สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็มาเจอดอกกล้วยไม้ที่เหี่ยว เฉาแล้วก็ใกล้จะไม่รอดนะคะทุกคน ใกล้จะไปบ้านเก่าแล้วนะ แต่นี่ก็เป็นที่ของไอ้ผู้สูงอายุผู้หนึ่งนะทุกคนก็ญาติญาติๆก็ไม่ได้มาหาแกหรอกค่ะ นานๆก็จะมาทีเนาะทุกคนเป็นเดือนบางทีก็ไม่มานะทุกคนแต่ดอกไม้ก็จะเหี่ยวเฉาอยู่อย่างนี้เลยค่ะ และพี่ก็เห็นมานานแล้วนะ พี่ก็คอยดูว่าจะมีใครรดน้ำให้แกไหม ก็ไม่มีใครรดน้ำให้แกหรอกค่ะทุกคน เพราะเขาไม่อยากจะมีภาระอะไรเนาะ เพราะว่าบางคนก็เข้ามาช่วยก็ได้จะช่วย ล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แก เขาก็ออกไปนะคะเขาไม่ได้มาดูดอกมงดอกไม้นะคะ ทุกคน แต่วันนี้พี่ได้โอกาสมาช่วยแกนะทุกคน ก็เลยมาเห็นดอกไม้นี่ แต่พี่เห็นมานานแล้วแหละ พี่ก็เลยไม่ได้สนใจคิดว่าเหมือนคนอื่นเนาะ ว่าใครจะมีน้ำใจรดไหมจนใบมันเหลืออยู่ใบเดียวแล้วนะคะ ทุกคนแต่นี้พี่ก็จะ ไอช่วยรักษานะหรือว่าช่วยต่อชีวิตเขานี่ค่ะพี่เอาฮอร์โมนมาจากบ้านนะทุกคน แล้วก็คอยดูว่าไอ้นับตั้งแต่พี่รดในวันนี้นะคะ แล้วมันจะออกดอกให้เราหรือว่าดูดีขึ้น เหมือนอันสองอันนั้นนะคะ ทุกคนสองอันกล้วยไม้ก่อนเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเนาะพี่ก็ได้รด ไอ้ดอกไม้แล้วเอ่ยรดน้ำแล้วก็เอาฮอร์โมนมาใส่ให้นะทุกคนที่ ไอ้เข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้กับ Wanapa Danmark นะคะ ก็จะเห็นว่าไอ้เขาเอาทิ้งนะคะ ทุกคนสองต้นนะ สองต้นเพราะมันไม่ออกดอกเลยแต่ตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะได้ถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้เห็นนะ คลิปสั้นๆ ให้ทุกคนเห็นเนาะแต่อันนี้เรามาช่วยดูแลหรือว่ารักษาต้นสองต้นนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าพี่มีโอกาสเข้ามาช่วยแกอีก หรือว่าดูแลแกอีกเนาะก็พี่ก็จะถ่ายให้ทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนว่าไอ มันจะมีลักษณะแบบไหนหรือว่าจะดีขึ้นไหมนะ พี่ก็จะใส่ฮอร์โมนเลยนะคะ เอฟ ซี นี่พี่จะหยดเข้าไปเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ก็หยดหน่อยหยดเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเขา เหี่ยวมากแล้วก็ขาดโปรตีนมากค่ะทุกคน นี่หยดเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคน แล้วพี่ก็จะเอาน้ำใส่เลยค่ะนี่ พี่ได้เตรียมน้ำมาแล้วนะคะอ๋อดอกกล้วยไม้ก็จะไม่ชอบน้ำนะ แต่พี่จะใส่หมดแก้วนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าพี่ได้ใส่ฮอร์โมนไปเยอะเนาะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ด้วยค่ะทุกคนนี่ พี่ก็จะใส่น้ำแล้วเราจะคอยดูกันนะคะ ว่าผลผลิตออกมาจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ เอฟ ซี แล้วเราก็จะเห็นว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดกระดิ่งติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของดอกสองดอกนี้นะคะ เพราะว่าจะอยู่ตรงนี้ประจำนะคะ ทุกคน และพี่ก็เห็นประจำเลยว่าไม่มีใครช่วยรด แต่พอดีพี่ได้ฮอร์โมนมาจากบ้านเนาะ พี่ก็เลยเอามารดดูค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันเลยนะคะ ในคลิปไอ้ต่อไปนะ จากสองต้นนี้เนาะทุกคนนะพี่จะอัปเดตให้ดูนะคะ เอฟ ซี ก็ใส่น้ำเยอะเข้าไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันแห้งมากค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวมันก็จะดูดขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย